สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ นี่มาเก็บผักกามกันครับ อยู่บนต้นเลยเนี่ย <laughs> ดอกผักกามเต็มเลยเนี่ย เก็บยอดมันครับ ดอกมันด้วย ยอดเก็บดอกมัน ขึ้นไปถ่ายในต้นไม้เลย นี่ครับ ผักกาม อุ้ย ดอกมันดอกเล็กๆ นี่ ดอกเล็กๆ ต้นเล็ก หมดฤดูดอกก็กินยอดมันก็ได้ครับ ดอกมันนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปดอง รอบนี้ดองใส่น้ำซาวข้าวเนาะ จะได้รสเปรี้ยวๆ ส้มๆ หน่อย จะได้เหมือนผักกาดดอง ผักกาด เหมือนผักเสี้ยน ไปดอง สูตรใหม่ สูตรแบบใส่น้ำซาวข้าวแบบดั้งเดิม มีหลายสูตรครับ หลายคนก็หลายสูตร ดองกิน ไป เดี๋ยวเก็บกันครับ จะถ่ายให้ดู มีดอกด้วยนี่ ดอกสวยๆ แต่มันอยู่ไกล มันไม่หักครับเนี่ย ยึดเอาก็ได้ เนี่ย ทางบนเนี่ย เอาไม่ถึงเนี่ย ดอกแก่แล้วนู่น ฝั่งนู้น บนนู้น อันนี้ยังอ่อนอยู่นี่ เราเก็บได้ครับ เดี๋ยวจะเก็บกันครับ ติดตามขั้นตอนต่อไปครับ เดี๋ยวจะเก็บให้หมดก่อน เสร็จแล้วครับ เอาแค่พอประมาณ พอแค่เอาไปดองกินครับ ได้เยอะ เปิดถุงหน่อยแล้ว เอาอะไรมาใส่เนี่ย กินเป็นแน่เลย นี่ครับ ได้ประมาณนี้ครับ แค่ 3-4 เวลาก็ใช้ได้ครับ เดี๋ยวเอาไปดองเลยครับ